สวัสดีครับ ผม MON นะครับผม วันนี้มาออกกองถ่ายนะครับผมแต่ผมไม่ได้มาในฐานะนักแสดงนะครับ วันนี้ผมมาในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับครับผมนี่ ก็มาเตรียมงานตั้งแต่เช้าเลย โอ้ ของของอะไรเยอะแยะไปหมด เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน ไปดูกันนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะ อากาศเย็นสบายอืม หวังว่าวันนี้งานจะไหลลื่นแน่นอน หลายคนอาจจะงงนะฮะว่าทำไม ผมถึงมาทำงานเบื้องหลัง ทำไมผมถึงทำผู้ช่วยผู้กำกับ ไม่อยากแสดงหนังแล้วหรอ หรือว่าอะไร คือผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ ออกกองถ่ายมาค่อนข้างเยอะเนาะในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ย แล้วผมก็ได้เห็นงานเบื้องหลัง ว่าแบบเขาทำงานกันเห็นมาแบบตั้งนานแล้วแหละ ก็เลยแบบแอบดูเขาว่าแบบเออเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วผมรู้สึกแบบ สนใจด้วยความที่ผมเรียนนิเทศด้วยก็เลยแบบเออเข้าทางเลยทีนี้ก็ลองแอบภูพักลักจำอะไรอย่างเงี้ย จนแบบเออ มันก็สนุกเหมือนกันนะ แบบงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย เรามาแบบ จัดเตรียมของรอนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย เออจัดเตรียมสถานที่ block shot นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมีเสน่ห์ แล้วมันก็น่าสนใจ ก็เลย อยากลองมาทำตรงนี้ดู โอ้โห วันนี้ผมตื่นเต้นนะ เพราะว่า เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้กำกับครั้งแรกในชีวิต ก็จะเป็นยังไง จะมึนจะอึนหรือว่าจะอะไรหรือเปล่า ก็ต้องต้องรอดูในวันนี้นะฮะ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนพรำซะด้วย โอ้โห ดีนะเราถ่ายในร่ม
อ๋อถ้ามันขึ้นแดงๆนับเวลาอยู่ก็ record อยู่
ขอละ
ครับผม
เราจะ
ครับเกี่ยวกับการ
แล้วเราก็เลยเพราะว่าส่วนใหญ่อะ
สอน ในเรื่องของการใช้สารเสพติด
มันเกี่ยวกับเตียงเยอะใช่ไหมก็เลยเอาเหรียญสมทบตรงนี้เป็นคีย์หลักก่อน
กับการมีเซ็กส์ นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้สารเสพติดแต่เราก็มีเซ็กส์ที่ดีได้
ไฟ
แต่บางคนมักจะเชื่อว่าการใช้สารเสพติด มาใช้เพื่อกระตุ้นการมีเซ็กส์
ใช่ เรื่อง
จะทำให้มีความสุขมากกว่า แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันอยู่ที่อารมณ์และความรู้สึกของคนสองคนมากกว่านะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ครับ
เหมือนที่พี่ตั้งพูดไปแล้วเนาะว่าถ้าสมมติว่า เออ เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งเสพติดหรือที่เรียกว่า chemsex ได้ครับ คลิปวันนี้ก็จะสอนให้เราได้รู้ว่าเราจะปฐมพยาบาลหรือให้กำลังใจอะไรยังไงกับคนที่ร่วมปาร์ตี้กับเราได้อย่างเงี้ยครับอย่างปลอดภัยครับผม
จริงๆผมรู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบมาทำหน้าที่นี้แบบเต็มตัว แต่ก็แบบก็สนิทกันอยู่แล้วว่าก็เลยเคยเล่นด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็ รู้จักกันมาก่อนก็เลยแบบง่ายต่อการทำงานเยอะเลยครับผม
โคตรแรงเลย
ดีแล้วพี่แต่ผมขอเพิ่มสองจุดคือจุดแรกใช่ไหม ตอนที่ ตอนแรกอะเรามีความสุขอยู่เรายิ้มก่อนเพราะเมื่อกี้พี่คาถารู้ล่วงหน้าไงว่าเขาจะเติมอีกแล้วก็ จุดที่สองก็คือพอเขาพูดว่าพี่จะเติมอีกเราอย่าเพิ่งตกใจมากเราแค่แบบเฮ้ยพี่พอแล้ว ไม่เอาแล้วพี่พอแล้วแล้วเขาขยันขยอจะเติมอีกเราค่อยแบบ พี่ผมเป็นห่วงพี่จริงๆอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
โอเคแต่ direction ถูก
โอเคนะ
อ่ามาได้ละ
ทางแล้วพี่
เตรียมตัวกล้องปิด เซตและ action
มามาเติมของพี่มา
พอแล้วพี่
เดี๋ยวคืนนี้เราจะอยู่กันให้ถึงเช้าเลยนะ
พอนะครับ
นิดเดียวนะ
ผมขอ นะพี่หายมากเกินไปละเดี๋ยวพี่จะอันตรายกว่านี้นะ มาเติมกับพี่พี่จะเติมอีก
อ่า
เอาไปถึงเช้าเลย
อ่ามาเติมกับพี่ พี่จะเติมอีกเอาให้ถึงเช้าเลยเอาแบบชัดๆอะพี่แล้วก็มองหน้าเขา
มา
แล้วก็ห้ามโอเคมา
ลองลองลองซ้อมก่อนพี่
มีใครอยู่ข้างนอกอะ
ไม่มีครับน้องไม่มี ไม่มีใครทำอะไรเราทั้งนั้น เราใจเย็นก่อนนะ พี่ดูแลเรานะ รอบๆไม่มีใครเลย
มีคนดักฟังผมอะ
เราหลบสายหลบสายไฟนะ อ่ะดูเฟรม
มันจะมาดักตัวผม พี่
ไม่มี ไม่มีครับไม่มีครับ ตอนนี้มีแต่พี่ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้โอ้ เชื่อพี่นะครับมา ไอ้เชื่อพี่ ไอ้จะทำอะไรไอ้
พี่ทีวี
มันไม่มี
ทีวีลอยได้พี่
ไม่มีครับไม่มี ไอ้ เชื่อพี่นะครับ ไม่ได้ลอยครับ อยู่บนผนัง
เขาจะมาแอบฟังเราหรือเปล่าพี่
ไม่มีใครมาแอบฟังเราทั้งนั้นไอ้
ถ้าเขามาแอบถ่ายเราพี่
ไม่มี ไม่มีใครอยู่ข้างนอกไม่มีใครแอบถ่ายทั้งนั้นไอ้
พี่ไปดูให้หน่อย
ไม่มีไม่มีไอ้ ไอ้ไอ้อย่าเป็นอย่างนี้
เขาจะมาจับตัวผมหรือเปล่าพี่
เอาเอาไม่ ไม่มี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 
พี่เขาจะมาจับตัวผมหรือเปล่า
ไอ้ ไอ้
ผมกลัว
ไอ้
ผมกลัว
ไอ้
ผมกลัว
ไอ้
จะมีใครบ้าง
ไม่มีไม่มีไอ้ ไม่มีไม่มีเดี๋ยวมาข้างนอก ไม่มีไม่มี ไอ้ เชื่อพี่
ทีวีลอยได้อะ
ไม่ใช่
ทีวีลอยได้พี่
ไม่ใช่
จริงๆพี่ทีวีลอยได้
มันเป็นทีวีอยู่ผนัง ไอ้ ไอ้ใจเย็นๆนะ
โอเคผมว่าได้แล้วเตรียมเลย
ได้แล้วได้แล้ว
เตรียมเลยนะ พร้อมนะ กล้องปิด off scene scene แปด และ Action
พี่ครับ ผมรักพี่นะ พี่ดูแลผมตลอดเลยอ่ะ
เคลียร์ทางเดินหายใจ ฟังเสียงหายใจว่ายังหายใจดีอยู่ แล้วก็ทำ ซี พี อาร์ นะครับ รถจะไปช่วยโดยเร็วที่สุดครับ
คลิปสองคลิปสอง off scene scene สอง take หนึ่งและ action cut โอเคผม
ไม่ take สามก็ take สี่
ใช่
ไม่ใช่ได้
อืม
ไม่ใช่อาชญากร แต่คือผู้ป่วย เราต้องดูแลกันและกัน และให้ความปลอดภัยสูงสุด
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงของเรากันนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้
เออเบื้องต้นคือรู้สึกตื่นเต้นเลยครับว่า ยังมีความกังวลนะตื่นเต้นด้วยความกังวลว่าเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าได้กำลังใจจากทีมงานจากผู้กำกับจากทุกคนเนี่ยครับช่วยบิวเราแล้วก็กับพี่
ใน อะแดปเตอร์ต้องมีก่อนตรงกลางช่องกลางนะ
ที่เล่นด้วยกันเนี่ยครับช่วยบิวเราให้เราได้รู้สึกว่าเออก็ก็ทำได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
วันนี้สนุก
สนุกแล้วก็เหนื่อยฮะเหนื่อยจริงๆ
ครับ
ครับ
เนื่องด้วยวันนี้เป็นการทำงานเบื้องหลัง เป็นผู้ช่วยผู้กำกับครั้งแรกของผมนะครับ ผมเลยอยากจะถามความรู้สึกของพี่คทาว่าเป็นเป็นไงบ้าง
อืม
พอพอได้ไหม
อ๋อในฐานะที่ม่อนเนาะนะครับม่อนเป็นผู้ช่วยผู้กำกับครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเฮ้ยรู้สึกว่าดีเลยเพราะว่าม่อนด้วยช่วยในการบิวหรือว่าช่วยในการทบทวนบทอะไรเงี้ยทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับยังไงก็ฝากม่อนไว้คนหนึ่งในวงการเหมือนกันนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
เราจะไปที่คนต่อไปกันเลยนะครับผม ก็คือพี่ตั้งนะครับ พี่ตั้งเชิญครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โหรู้สึกแบบดีมากครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้โอกาสเราได้มาเล่นเรื่องนี้นะครับ มาเจอนะครับผู้กำกับนะครับพี่นิชชี่ผู้ช่วยกำกับ คือน้องม่อนนะครับ แล้วก็อาจารย์คาถาที่สำคัญที่สุดนะครับสุดยอด โอ้โห ส่งอารมณ์ได้เก่งมากครับผมฮะเนาะ
อ่า คือเล่นเล่นเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะครับผ้ม
โอ
พี่ก่อนนะหมายถึง
บอกเลยว่า
มีซีนหนึ่งมันเข้ากันได้ดีมาก
ใช่
เป็นทั้งปุ๋ย
ใช่
เออ
และขี่แล้วเป็นขี่
อันนี้
เออ
เนาะต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็น้องทีมงานนี้ไฟเฟยเป๊ะมากครับผมฮะ
เราไม่เคลียร์ไม่ครบนะ ขอ recheck อีกเรื่อง
อืมไฟสวยมากๆเลย
สวยครับผมฮะ
ครับ
วิธีการคือทุกครั้งที่
ได้อารมณ์
ที่
ในอารมณ์
เรา wrap กันนะฮะ
ยังไงก็ต้อง
เราก็
ติดตาม
ติดตามติดตามนะ
เก็บของให้พี่ก่อน
นะ
ครับติดตามนะครับ แล้วก็มันเป็น
แล้วก่อนจะก่อนจะปิดอ่ะให้พี่โชว์ก่อนโชว์ว่าเราเก็บอ่า
ผลงานที่มัน มันเป็นเนื้อเรื่องที่มีประโยชน์นะครับ กับสังคม
อ่า
นะฮะ กับยุคสมัยนี้
นั่นแหละพี่ final check แล้วแล้วก็ไว้ไว้ไว้มุมอื่นที่
นะครับแนะนำให้ชมจริง ๆ ครับ
ครับ
ไม่ไม่ปะปน
และเป็นเรื่องแรกที่รู้สึกแบบ
หลอดหลอด
อ่ะ สุด
เตอร์สองสอง
สุดนี่คือหมายถึงสุดอะไรครับ
ทั้งเรื่องของอารมณ์การแสดงแล้วก็แบบ
อันนี้อันนี้ปิดได้เลยพี่พี่เก็บแล้ว
มันได้ feel ดีมากครับผมอะ
อืม
เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งเนาะ
อันนี้ อันนี้
ครับ
อาจารย์คาถานะครับสอนการแสดงผมก็ต้องขอฝากตัวเป็นศิษย์แล้วเนาะ
ไมม่อนอันนี้เคลียร์
เฮ้ย
เคลียร์
ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เนาะ นะครับ
โอ้โห วันนี้สนุกกันมากๆเลย ชอบซีนไหนมากที่สุดครับที่ถ่ายไป
ถ้าบอกว่าชอบซีนไหนจริงๆชอบทุกซีนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเอง
อ่ะต่อไปเก็บขา
เก็บขาเลย
เล่นได้
อ่ะพี่ขอเก็บไอ
สมใจตัวเองเนาะ
อ่า
เอากล่องเทามาก่อนพี่เก็บ
บนเตียงครับ
ไวเลสก่อน
สุดละ
ขอกล่องส้มขอกล่องเทา
มันได้ปลดปล่อยจริงๆ
บนบนเตียงนี่คือ
เราจะเก็บไวเลสตรงนี้เก็บ
คือ หมายถึงอะไรอะครับเผื่อคนดูไม่รู้
เอาไวเลสเก็บแล้วนี่หว่าขอกล่องเทา
เอ๊ะตรงไหนล่ะ
เราจะเก็บกล่องเทาตรงนี้ใช่
ต้องรอดูต้องรอชมนะจริงๆนะมันแบบ
อ่าต้องรอชมครับ ผมบอกเลยว่าซีนบนเตียงเป็น
อืม
เออ
ซีนที่ เป็นซีนอารมณ์
ถึงอารมณ์
อ่า แต่ไม่บอกว่าอารมณ์ไหน เอางี้ดีกว่า
ทุกอารมณ์
เออ <laughs> มาหมดนะครับผม
มาหมด
โอ้โห นี่ดูซะก่อน เอ๊ะ
โง่เหี่ยวไปหมด
ครับผมต่อไปไปที่
นะ
พี่คทานะครับ ชอบซีนไหนมากที่สุดครับ
เออ ก็เหมือนพี่ตั้งเนาะที่บอกชอบทุกซีนแต่ว่าชอบซีนที่ท้าทายที่สุดคือซีนที่ เอ่อเล่นเป็นคนหลอนนะครับหลอนยา
อ่า
นะครับซึ่งมันจะเห็นทุกอารมณ์เลยยิ่งได้พุ่มกับบิวว่าเริ่มเสียงมาจากตรงนั้นมีอะไรเงี้ยยังขึ้นมาเนี้ยมันยิ่งทำให้เราเล่นรู้สึกว่าสนุกกับการเล่นแล้วก็ได้ท้าทายกับมันเนี่ยครับแล้วยิ่งพุ่มกับว่าอ้าวดีมากเงี้ยรู้สึกว่าภูมิใจมากเลยเพราะฉะนั้นไอ้ซีนเนี้ยจะเป็นซีนที่ประทับใจที่สุดแล้วครับ
ใช่ อ่า ใช่
ครับ
คือผมต้องเสริมหน่อยว่าซีนที่ พี่คทาเล่นเป็นคนหลอนเนี่ย อึ้ง อึ้งกันทั้งกอง สุดยอดจริงๆ ยังไงก็ ต้องดูนะ ต้องดูจริงๆ เพราะว่า อ่า ผมอยากถามเพิ่มเติมคือตอนนั้นน่ะ
อ่าอ่า ครับครับ
ตอนที่เราเล่นเป็นคนหลอนเนี่ย เราเราเราคิดอะไรอยู่
อ่าอ่า เออเบื้องต้นในการเสริมในการสวมบทเนาะเราก็ต้องคิดว่าถ้าเขาหลอนเป็นยังไง มันจะเกิดกระบวนการคิดเป็น step step เลยว่ามันหลอนจากอะไรก่อนหลอนจากเห็นภาพหลอนจากได้ยินเสียงหลอนจากอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยนี่คือคือชอบตรงนี้มันได้มันได้ฝึกการคิดและการ create ออกมาอย่างเงี้ยครับพอดีเลย
กล่องเทาเคลียร์
อืมโอ้
ใช่ แม้แม้จะไม่รู้นะว่าว่าจริงๆแล้วคนหลอนจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพยายามละพยายามก็ได้พยายามดู reference มาบ้างนะหลอนประมาณนี้ละ
โอ้ทำการบ้านมา
ทำทำกันมาแล้ว ใช่ครับ
โอ้ ต้องบอกเลยว่า
ยังไงฝากฉากนี้ด้วยนะครับ
สุดยอด
จริงๆไม่ได้หลอนนะครับจริงๆน่ารักฮะ
<laughs> ตัวจริงไม่หลอนนะครับ ไม่มีใครหลอนสักคนนะครับในนี้ โอเคครับ
มันเหนือความคาดหมายนะแล้วมันฉีกฉีกไปเลย จากที่เราเคยเล่นเนาะ
อืม
แต่นี่บทนี้ยอมรับว่าหนัก แล้วก็มันได้อารมณ์ได้ฝึกฝน การแสดงของเราไปด้วยครับ
ใช่ เพราะปกติแล้วพี่ตั้งก็แวะเวียนมาแสดงเนาะ
อืม ครับ
ในคอนเทนต์
ครับ
ละครสอนใจ อ่า
ใช่ครับ
ก็ได้กลับมาเล่นนี่ก็ดีใจครับที่ได้เจอครับ
ครับแต่อย่าไปคิดมากนะครับ สิ่งที่แสดงออกไปบนที่คุณเห็นน่ะ
คือเรื่องจริง
มันเป็นแค่การแสดง
<laughs> เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เมื่อกี้พี่คทาบอกอะไรนะฮะ
คือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
เออ ยังไม่ได้บอกผู้ชมเลยครับว่าที่จริงแล้วพี่ตั้งอ่ะก็เคยเล่นเป็นในในผู้พี่ชายไมโบรแมนเนาะอ่ะเขาพี่พี่ตั้งก็เล่นเป็นพ่อชื่อ
อ่า
ครับ
อะไรนะพี่
วุฒิ
อ่า
อ่าชื่อพี่วุฒินะ ส่วนผมเองนะ ตอนนั้นก็เล่นเป็นครูนิคม
อ่า
พูดถึงวันนี้เป็นวันที่โอกาสกลับมาเนาะได้เจอกันเล่นเล่นด้วยกันด้วย
ได้เจอกัน อ่า
นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวทำไมอยู่คุณครูก็คุณครูนิคมกลับมามีอะไรกับคุณพ่อไม่หรอ
เออมาอะไร
ไม่ใช่นะนี่คนละเรื่องกันนะครับนะแต่ได้กลับกลับมาเจอกัน
อ่า ใช่
นะครับการมาเจอ
คนละเรื่อง
Wayufilm ทุกครั้ง
นี่ทิ้งเลย
สนุกทุกครั้งเลยนะครับ
อืม
เพราะความเป็นกันเองนะหมายความไม่ถือตัวความสนุกสนานความเหมือนพี่เป็นน้องอย่างเงี้ยเรียบๆกันแต่
เรียบเรียบ
อันนี้ทิ้งเลย
ว่า แต่ว่าทุกอันน่ะพุ่มกับขยี้จริงๆนะนะครับภาพภาพสวยทุกภาพอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้รีโมทแต่ลืมเก็บในกล่องถุง
ใช่
ครับ มีสัญญา มีอะไรทุกอย่างครบในนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ดูจริงๆนะครับ
อยากให้ดูจริง